วันนี้มาแกงหอยขมค่ะ เก็บใบชะพลูหลังบ้านใส่แกงหอยขมค่ะ เก็บยอดชะอมใส่แกงหอยด้วยค่ะ เก็บลูกมะกรูดตำใส่พริกแกงค่ะ แล้วเก็บใบมะกรูดใส่แกงค่ะ นกขมิ้นมาทำรังที่ต้นมะกรูดค่ะ ตั้งน้ำให้เดือดลวกหอยค่ะ ดับกลิ่นคาวค่ะ น้ำกะทิเดือดก็ใส่พริกแกงค่ะ ตามด้วยกะปิค่ะ น้ำปลา และน้ำตาลค่ะ เคี่ยวให้กะทิหอมพริกแกงค่ะ แล้วใส่หอยขมลงไปค่ะ ตามด้วยพริกขี้หนูสดค่ะ ผงชูรสค่ะ แล้วใส่ใบมะกรูด ใบชะพลู ตามด้วยยอดชะอมค่ะ เติมด้วยหัวกะทิค่ะ แล้วก็ปิดแก๊สค่ะ เคล็ดลับไม่ให้ใบชะพลูมีกลิ่นฉุนก็ใส่ใบชะพลูแล้วก็ปิดแก๊สเลยค่ะ เสิร์ฟความอร่อยค่ะ ด้วยแกงหอยขมค่ะ